แม่ อย่างกระแท็กทีมกันมาเลยนะคะทุกคนระหว่างสวสมชายแสวงการกับพี่เทพไทยรายวันเนี่ยนะคะ ออกมาฉะเดือดกกต.คนหนึ่งนี่เปรียบเป็นอวัยวะส่วนเกิน อีกคนนึงก็ขู่ๆถึงขั้นจะยุบทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่สวสมชายแสวงการก่อนเลยนะคะที่ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า องค์กรไส้ติ่งตามรัฐธรรมนูญเออก็เพิ่งรู้ว่าเรามีองค์กรแบบนี้อยู่ด้วยเนาะ ปกติก็จะมีแต่องค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอะไรอย่างนี้นะอันนี้องค์กรไส้ติ่ง ตามรัฐธรรมนูญนะคะ ไม่ทำหน้าที่มีไว้ทำไมอ่า ก็คือจริงๆคำถามนี้ประชาชนเขาถามกันมานมนานแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีไว้ทำไมเนี่ยนะคะอืมแต่วันนี้ก็คือเพิ่งรู้สึกเนาะว่ามีไว้ทำไมอ่า องค์กรอิสระมีหน้าที่แต่ไม่ทำก็ไม่ต่างจากไส้ติ่งที่มีแต่ไร้ประโยชน์ควรเป็นเฉกเช่นหกอวัยวะที่มนุษย์มีแต่เลิกใช้ประโยชน์จึงเป็นแค่ส่วนเกินจำเป็นของร่างกาย มีไปก็เท่านั้น เห็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญบางองค์กรแถลงข่าวยกแม่น้ำทั้งหกอ้างเหตุผลแห่งการไม่ทำหน้าที่ทั้งๆที่ประชาชนและรัฐธรรมนูญเนี่ยมอบอำนาจหน้าที่นะอำนาจกำลังคนและงบประมาณไว้ให้จนครบถ้วนแล้วบอกได้ครับว่าปลงสุดๆคือจริงๆประชาชนนี่เขาก็ปลงกันมานานแล้วนะตั้งแต่มีบัตรเลือกตั้ง ล่วงหน้าไปค้าอยู่ที่คาโก้ตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งกันโน้นซึ่งก็คิดว่าครั้งล่าสุดก็คงจะปรับปรุงปรากฏปัญหาก็ยังมีอยู่ดีกับการเลือกตั้งต่างประเทศเนี่ยนะคะหมายถึงเรื่องอะไรนะเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเออเขาก็ปลงกันมานานแล้วแหละนะคะอ่าแต่สวสมชายแสวงการบอก ปลงสุดๆและนึกไม่ถึงว่าเราจะได้องค์กรไร้ประสิทธิภาพและความกล้าหาญเช่นนี้ซึ่งว่าไป ที่บอกว่าไร้ประสิทธิภาพนี่เขาสเปคระดับเทพเลยนะคะซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกันว่าเออสเปคเทพแต่ทำไมคุณภาพมันสวนทางหน้าก็ก็แปลกใจอยู่สวสมชายบอกเปรียบเทียบชัดเจนครับว่าอ่ะเปรียบเทียบชัดเจนครับเออถูกแล้วเปรียบเทียบชัดเจนครับว่า กฎธรรมชาติพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าถ้าเราไม่ใช้ร่างกายในการทำหน้าที่ด้วยความที่ไม่จำเป็นต้องใช้หรือไร้ความสามารถธรรมชาติจะยกเลิกการมีของส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายนั้นตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติจริงๆครับไม่อยากถามอีกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจุดจุดจุดมีไว้ทำไมอ่าแล้วก็ได้มีการพูดถึงหกอวัยวะที่ไม่จำเป็นสำหรับมนุษย์อีกต่อไปซึ่งก็ขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะ ขอพาไป ที่คนคนนี้ต่อเลยกับพี่เทพไทยรายวันอย่างที่บอกยังกับแท็กทีมกันมาเลยคนนึงบอกว่าเป็นส่วนเกินควรมีอยู่ต่อไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้พี่เทพไทยแกยิงตรงเลยจ้า โพสเฟซเหมือนกันนะคะเทพไทยคุยการเมืองเอออย่าไปว่าเทพไทยรายวันเทพไทยเสนพงศ์คุยการเมืองหัวข้อกกต.ล้มเหลวยุบกกต.คืนให้มหาดไทยอ่าฮะ โดยบอกว่า ผมได้อ่านคำชี้แจงของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องการไม่แจกใบเหลืองใบแดงในการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเหตุผลหกข้อแล้วนั้นเปิดคำถามในใจขึ้นมาทันทีว่าแล้วเราจะมีกกต.ไปทำไม ก็เหมือนเดิมค่ะว่าประชาชนเขารู้สึกมานานแล้วแล้วเขาก็ตั้งคำถามนี้ขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคะ การมีกกต.เพื่อทำหน้าที่ควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ยอมให้คนทุจริตการเลือกตั้งคนซื้อเสียงเข้าสู่สภาได้แม้แต่วินาทีเดียวแต่การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่ามีการซื้อเสียงกันทุกเขตเลือกตั้งแต่กกต.ไม่สามารถให้ใบแดงใบเหลืองใบส้มแก่ผู้สมัครรายใดก่อนวันเลือกตั้งได้เลยหลังการเลือกตั้งแล้วกลับปล่อยผีเข้าสภาทั้ง สี่ร้อย เขตการอ้างเหตุผลความจำเป็นที่ไม่สามารถให้ใบแดงใบเหลืองได้หกข้อพอสรุปประเด็นได้คือเรื่องคดีเลือกตั้งเป็นคดีซับซ้อนเกี่ยวพันผู้มีอำนาจเมื่อสามารถเอาชนะเลือกตั้งได้ทุกเรื่องต้องนำไปสู่การพิจารณาของศาลการนำคดีเลือกตั้งไปสู่ศาลเป็นอิสระของศาลไม่อาจคุมได้การชั่งน้ำหนักพยานต้องใช้มาตรฐานคดีอาญาถ้ายังมีข้อสงสัยอยู่ก็ยกประโยชน์ให้ผู้ถูกร้องไม่มีความผิดในประเด็นเหล่านี้ส่วนตัวเห็นว่ากกต.ไม่สามารถจับกุมหรือมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะให้ศาลลงโทษได้เป็นความล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถรวบรวมหลักฐานเอาผิดต่อผู้ทุจริตการเลือกตั้งได้แต่ในความเป็นจริงกฎหมายได้ให้อำนาจแก่กกต.สามารถใช้เหตุแห่งความสงสัยให้ใบแดงใบเหลืองใบส้ม แก่ผู้สมัครก่อนการเลือกตั้งได้เป็นการสกัดคนซื้อเสียงออกจากการเลือกตั้งก่อนรวมทั้งข้อมูลที่เลขาธิการกกต.ระบุว่าการเลือกตั้งปี หกหก มีจำนวนเรื่องร้องเรียนในภาพรวมเนี่ยลดลงมากกว่าครึ่งเฉพาะการร้องเรียนเกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยร้อยกว่าเรื่องนอกนั้นเป็นเรื่องอื่นๆเช่นการนับคะแนนการหลอกลวงกว่าร้อยเรื่องและเป็นเรื่องที่ชุดต่างๆไปปฏิบัติการได้ข้อมูลและเบาะแสมาเกือบร้อยเรื่องรวมเป็นคำร้องทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าเรื่องซึ่งประเด็นนี้อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่การร้องเรียนต่อกกต.เรื่องการซื้อเสียงที่ผ่านมาไม่สามารถเอาผิดใครได้จึงไม่อยากร้องเรียนอีกแล้วกับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการซื้อเสียงเป็นเรื่องปกติเป็นค่านิยมของประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ไปแล้วจึงไม่อยากจะร้องเรียนให้เสียเวลา เหตุผลที่เลขาธิการกกต.ยกยกขึ้นมากล่าวอ้างทั้งหมดนั้นเป็นการแสดงถึงความล้มเหลวในการควบคุมการเลือกตั้งของกกต.อย่างสิ้นเชิงยิ่งทำให้การเลือกตั้งในอนาคตมีการซื้อเสียงได้มากยิ่งขึ้นเพราะซื้อเสียงแล้วกกต.ไม่กล้าจับผิดไม่แจกใบแดงปล่อยผีเข้าสภาไปก่อนค่อยมาสอยทีหลังทำให้นักการเมืองที่ซื้อเสียงส่วนหนึ่งมีความมั่นใจในการซื้อเสียงหวังไปตายดักหน้าเพราะถือคติว่าถ้าแพ้เลือกตั้งไม่สามารถวิ่งเต้นกับกกต.ได้แต่เมื่อซื้อเสียงจนชนะเลือกตั้งแล้วค่อยไปวัดดวงกันถ้ากกต.จับได้ค่อยวิ่งเต้นกันนะกับกกต.หากจับไม่ได้ก็โชคดีไปถ้ากกต.ยังคงทำงานแบบนี้ก็ไม่ควรมีกกต.อีกต่อไปควรยุบทิ้งกกต.แล้วคืนอำนาจให้กระทรวงมหาดไทยจัดการเลือกตั้งเหมือนในอดีตเสียดีกว่าอ่าซึ่ง มันก็หลากหลายมุมมองนะคือเอาจริงๆอ่ะ ประชาชนเขาก็ตั้งคำถามกับองค์กรอิสระมาตั้งนานแล้วแหละหลายๆองค์กรที่รู้สึกว่า มีมาแล้วมันเหมือนกับมีการ เลือกข้างเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูไม่เป็นกลาง เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ควรมีอะไรแบบนี้ แต่ เอาจริงๆอ่ะแอนว่าถ้าองค์กรอิสระเขาทำงานได้อย่างตรงไปตรงมาคือมันก็ดีนะในการที่จะมีอ่ะ แต่นี่แหละเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะ ที่ที่มาเหรอคัด การคัดคน ก็น่าสนใจนะเออถ้าเราสามารถคัดคนได้โดยที่ ไม่มีการแทรกแซงหรือเอาที่มาที่มาให้มันถูกต้องชอบธรรมอ่ะเออปลายทางก็คงจะได้อยู่นะแอนว่าแต่พอที่มามันนะอย่างที่เห็นกันอ่ะ ปัญหามันก็เลยเป็นแบบนี้หรือเปล่าเออทุกคนคิดยังไงคะ